ต้นมะกอก นี่ค่ะมะกอกนะคะ ใส่ส้มตำมะกอกมะกอกนะคะ มาเจอต้นมะกอก ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นมะกอกมะกรอกใส่ส้มตำจ้า
เนี่ยเป็นไร่เออเป็นไร่จะลายแกนหาไม่ละก้า มันลนหำเนาะ
มะกอกมะกอกจ้า ใส่ส้มตำทุกคน เลี้ยวมากิน ค่ะ ว้าว มีมะกอกด้วยนะคะ สิงห์ปาร์คมีมะกอกด้วย